สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Stardew Valley นะคะ วันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เมื่อเรามีหัวใจครบ 2 ดวงกับเซบาสเตียนนั่นเองนะคะ วิธีที่จะเจอเหตุการณ์นี้นะคะ ง่ายๆเลยต้องไปหาเซบาสเตียน ตอนที่เซบาสเตียนอยู่ที่บ้านนั่นเองนะคะ แล้วก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น พอเราเดินเข้ามาในห้องเนี่ย เซบาสเตียนเขาก็กำลังยุ่งอยู่กับคอมพิวเตอร์ใช่ไหม เราก็ให้เลือกคำตอบของเรานะคะ ว่าเราจะทำยังไงนะคะ ข้อแรกก็คือ เฮ้ย นางยุ่งอยู่ไปดีกว่า กับอีกข้อนึงก็คือยืนรอนั่นเองนะคะ อันนี้เราเลือกยืนรอ เซบาสเตียนก็เงียบไปแป๊บนึง แล้วนางก็แบบ เฮ้ย ขอโทษจริงๆนะ พอดีแบบกำลังยุ่งอยู่ นางกำลังทำงานค่ะ แล้วก็จะเป็นคำถามที่เราจะต้องถามเขานะคะ ว่าจะถามเขาเกี่ยวกับเรื่องที่ทำงานหรือเปล่า หรือว่าจะถามเรื่องการแต่งห้องนู่นนี่นั่น ซึ่งอันนี้เราเลือกว่าเป็นคำถามเกี่ยวกับว่าเขาทำงานอะไรอะไรประมาณนี้นะ เมื่อกี้มันมีเสียง alert ใช่ไหม เซบาสเตียนบอกว่ามันเป็นข้อความจากแซมนะคะ บอกว่าจะชวนออกไปแฮงเอาท์ข้างนอก ซึ่งแบบเขาไม่ได้รู้สึกอยากไป โรบินมาค่ะ โรบินบอกว่าเซบบี้ เมื่อกี้เจอเอบิเกลนะ แล้วก็เอบิเกลเนี่ยบอกว่ากำลังตามหาเธออยู่ เซบาสเตียนทำแบบเหงื่อตกนะคะ เซบาสเตียนบอกว่าได้บอกเธอไหมว่าผมทำงาน โรบินบอกว่าบอกแล้วแหละ แต่ว่าเอบิเกลบอกว่ายังไงก็จะแวะมาหา เซบาสเตียนก็ทำหน้าไม่ค่อยพอใจนะคะ แล้วก็ประมาณว่าทำไมไม่มีใครสนใจเลยว่าฉันจะทำงานอยู่หรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็นางหงุดหงิดประมาณว่าที่มารู้ทำงานไม่เห็นมีใครไปยุ่งกับเธอเลยอะไรทำนองนี้นะคะ ก็เราถามต่อนะคะว่าจะถามเขาว่าจะถามถึงการงานในอนาคตหรือว่าจะถามถึงว่าทำไมถึงไม่อยากไปหาเพื่อนๆอะไรเนี่ยนะคะ ก็ในนี้ถามข้อแรกเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ ซึ่งเซบาสเตียนเนี่ยเขาก็ตอบมาประมาณว่าจริงๆแล้วเขากำลังก่อร่างสร้างตัวเพื่อที่จะย้ายออกไปจากบ้านนี้นะคะ ก็คือเหมือนอยู่ในบ้านนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่อยากจะออกไปอยู่คนเดียวอะไรทำนองนั้นนะคะ ก็เลยเก็บหอมรอมริบอยู่อะไรเงี้ยจะมาแต่งกับฉันใช่ไหม แล้วนางก็บอกว่าเดี๋ยวขอทำงานให้เสร็จก่อนนะอะไรทำนองนี้ แล้วเราก็เดินออกไปนะคะ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เราจะตอบคำถามที่ต่างออกไปจากเมื่อกี้นะคะ เซบาสเตียนก็บอก เอ้ยรอแป๊บนึงนะกำลังยุ่ง ทำนองนี้นะคะ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเรา ก็คือเราแบบยืนรอแหละ แต่ว่าหนนี้เราจะบอกว่า เฮ้ยยุ่งอยู่เราไปดีกว่า เซบาสเตียนแบบ เฮ้ยจะไปไหน เฮ้ยนางรั้งไว้ แล้วนางก็บอกว่า ขอโทษจริงๆนะนางกำลังยุ่งอยู่กับเรื่องงานนะ แค่เห็นนางรั้งเมื่อกี้ก็ดีแล้วอะ รู้สึกฟิน แล้วก็เหตุการณ์ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ เกี่ยวกับเรื่อง การทำงานนู่นนี่นั่น นั่นแหละ นะคะ นางก็บอกว่านางรับจ็อบเป็นโปรแกรมเมอร์นะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เป็น message จากแซมว่าแบบ เฮ้ย ออกไป hang out อะไรทำนองนี้ อันนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าถามเรื่องเพื่อนอะ เนี่ย เดี๋ยวอันเนี้ยมันจะมีให้เราถามถึงเรื่องการงานใช่ไหมคะ กับถามถึงเรื่องเพื่อน ถ้าสมมุติว่าเราเลือกถามเรื่องเพื่อน ผลลัพธ์มันจะออกมาต่างกันนิดนึง เดี๋ยวลองดู นี่นะคะ ก็เมื่อกี้ข้อแรกเราถามไปว่าเรื่องการงาน คราวนี้เราถามเรื่องเพื่อนบ้างว่า ไม่อยากไป hang out กับเพื่อนเหรออะไรเงี้ย นางบอกว่านางชอบที่จะมีเพื่อนนะ แต่ว่านางก็อยากจะมีเวลาส่วนตัวบ้างทำนองนี้นะคะ แล้วก็ มันต่างกับแซมมาก เพราะว่าแซมจะ ตรงข้าม คือนางก็เมาท์มอยเพื่อนนางประมาณว่าถ้าแซมอยู่คนเดียวเนี่ย สักแป๊บก็จะบ้าและแน่นอนนะคะ แต่ว่านางเนี่ยชอบที่จะ อยู่คนเดียวเป็นบางเวลานะคะ เพราะฉะนั้นนางก็เลยชอบคอมมากกว่าคนนั่นเอง แล้วนางก็พูดว่า เอ้ย เดี๋ยวต้องทำงานต่อแล้ว อะไรทำนองนี้นะจ๊ะ